This is V P N Podcast, the sound that the veterinarian should listen.
โรคลมชักหรืออาการชักนับเป็นอาการทางระบบประสาทที่สามารถพบได้บ่อยในกรณีฉุกเฉิน อย่างไรก็ตามอาการชักนั้นเป็นเพียงคำที่ใช้เรียกอาการที่สัตว์แสดงออก ไม่สามารถบ่งบอกถึงสาเหตุหรือที่มาของอาการได้ ในวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันถึงพื้นฐานความแตกต่างของอาการชักและโรคลมชัก สิ่งที่สัตวแพทย์ควรรู้เกี่ยวกับการรักษาและการวางแผนการรักษาโรคลมชักกันครับ โดย VPN podcast ในวันนี้เราอยู่กับสัตวแพทย์หญิงอัญมณีช่วยบำรุง สัตวแพทย์ประจำโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อ ซึ่งหัวข้อที่คุณหมอจะมาเล่าให้พวกเราฟังในวันนี้ก็คือเรื่องแนวทางการรักษาโรคลมชักนั่นเองครับ สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณหมอก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคุณหมอที่มาให้ความรู้พวกเราในวันนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ครับผมคุณหมอครับอาการชักเนี่ยเชื่อได้ว่าเป็นหนึ่งในอาการที่สัตวแพทย์ส่วนใหญ่ต้องเจอกันแน่นอนในการรักษาในชีวิตประจำวันทุกวันนี้นะครับผมแต่ว่าผมเชื่อว่าจะมีคำหนึ่งที่คุณหมอจะต้องอาจจะยังสับสนแล้วก็ยังไม่เข้าใจถึงความแตกต่างของมันอยู่ คือคำว่า seizure กับตัว epilepsy เนี่ยครับคุณหมอภาษาไทยเรียกว่าชักคล้ายๆกันแต่ว่าจริงๆแล้วมันแตกต่างกันไหมครับคุณหมอ
ค่ะ ก็คือมันจะมีคำสองคำที่เราจะเจอบ่อยๆ เวลาที่เจอภาวะพวกชักพวกนี้เนาะ ก็คือคำว่า seizure แล้วก็คำว่า epilepsy นะคะ ซึ่งจริงๆสองคำนี้มันมีความหมายที่แตกต่างกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูที่คำแรกกันก่อน คำแรกก็คือคำว่า
ครับ
seizure นะคะ คำนี้ก็คือเป็นที่รู้กันดีว่าคือแปลว่าเป็นภาวะชักนะคะ อาการชักต่างๆ ซึ่งความหมายของเขาก็คือจะเป็นภาวะปรากฏการณ์อะไรก็ได้ที่เกิดขึ้นแบบ sudden คือปุบปับ แล้วก็อาจจะใช้กินเวลาไม่นาน
ครับ
แล้วก็หายไปได้เองอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งอาจจะโชว์อาการออกมาในรูปแบบของอาการเหยียดเกร็ง หรือว่ามีการ move ของร่างกายที่ผิดปกติแขนขากระตุกก็ได้ หรือบางรายอาจจะมีในเรื่องของแบบการเสียการควบคุมพวกอุจจาระปัสสาวะปัสสาวะร่วมด้วยก็ได้นะคะ
อืม
ในลักษณะแบบนั้น
ครับ
ซึ่งสาเหตุของอาการชักเนี่ยมันมีได้มากมายหลายสาเหตุเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูที่คำว่า epilepsy กันก่อน ในส่วนของคำว่า
ครับ
epilepsy เนี่ยแปลได้ก็คือโรคลมชัก คำนี้เป็นคำที่บ่งบอกถึงว่าเป็นอาการชักที่เกิดขึ้นเนื่องจากมีรอยโรคหรือว่ามีโรคของสมองนะคะ คือจะมีการทำงานของนิวรอนที่ผิดปกติร่วมด้วยนะคะ แต่ว่าพอย้อนกลับมาดูที่คำว่าชักเนี่ย คือเขาจะเป็นคำพูดแค่กว้างๆรวมๆ ซึ่งไม่ได้บอกว่า เป็นความผิดปกติของสมอง เพราะฉะนั้นการชักค่ะอาจจะมีสาเหตุมาจากอื่นๆได้
อืม
โดยมากที่พบก็คืออาจจะมีในเรื่องของพวกความผิดปกติ ในเรื่องของโรคตับ โรคไต หรือว่าอาจจะมีในความผิดปกติในเรื่องของเมตาบอลิกต่างๆ
อืม
อย่างเช่น ภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำหรือสูงมากกว่าปกติ หรือว่าพวกเกลือแร่บางตัวเสียสมดุล หรือพูดรวมไปถึงการกระตุ้นจากพวกสารพิษหรืออะไรต่างๆ แล้วมีผลทำให้มีอาการชักเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะคำว่า seizure อ่ะมันจะไม่เท่ากับ epilepsy แต่ว่าหนึ่งในอาการของ epilepsy ก็คือ seizure ค่ะ
ถ้าเราสงสัยในส่วนของ Epilepsy เนี่ยครับคุณหมอเราจะมีวิธีการที่ช่วยในการตรวจวินิจฉัยยังไงบ้างครับอยากให้คุณหมอเริ่มที่การซักประวัติก่อนก็ได้ครับ
สมมติว่าถ้าตัวที่เราแบบเริ่มสงสัยแล้วเนาะว่า เป็น epilepsy หรือเปล่าเนี่ยจริงๆในเรื่องของแนวทางการวินิจฉัยอะค่ะมันจะอาศัย ข้อมูลจากหลายๆส่วนมาประกอบกันนะคะเริ่มแรกก็คือในส่วนของการซักประวัติจริงๆส่วนนี้เป็นส่วนที่ค่อนข้างจะสำคัญเป็นอันดับต้นๆเลยด้วยซ้ำสำหรับ epilepsy นะคะ ประวัติที่สำคัญสำคัญที่ควรจะต้องซักเนี่ยมันจะมีสองส่วนคือในส่วนของเรื่องของอาการที่เกิดขึ้นที่เป็นกับในส่วนของเหมือนประวัติพื้นฐานนะคะมาดูที่ประวัติพื้นฐานก่อนประวัติพื้นฐานเนี่ยเราก็จะซักแบบทั่วไปเหมือนกับธรรมดาก็คืออาจจะอายุเพศพันธุ์ประวัติการเลี้ยงดูอาหารที่กินมีโรคประจำตัวอะไรอยู่ก่อนหน้านี้ไหมสิ่งแวดล้อมที่เป็นอยู่ รวมไปจนถึงแบบประวัติแบบในครอบครัวย้อนหลังกลับไปถ้าเกิดว่าทราบแบบย้อนกลับไปได้ในในครอบครัวของสัตว์ตัวนั้นๆที่มีอาการอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้เราทราบพื้นฐานก่อนว่าเขามีแนวโน้มหรือว่ามีอะไรที่เราน่าสงสัยไหมนะคะทีนี้ถ้ามาดูในส่วนของซักประวัติที่ตัวอาการอาการ epilepsy ที่เป็นเพราะว่าบ่อยครั้งที่เรามักจะเจอก็คือเวลามีอาการอะมีอาการที่บ้านแต่ตอนที่มาหาเราอะไม่เป็นอะไรเพราะฉะนั้นการซักประวัติส่วนนี้จะค่อนข้างสำคัญก็จะต้องซักละเอียดว่าอาการที่เป็นที่เขาบอกว่าชักของเจ้าของเนี่ยคืออะไรมันใช่อาการชักจริงๆไหมหรือว่ามันอาจจะเป็นอาการอย่างอื่นที่ดูเหมือนชักซึ่งจริงๆอาการมันก็จะมีกลุ่มอาการบางอาการเหมือนกันนะคะที่เวลามีอาการแล้วจะมีอาการคล้ายๆชักซึ่งอาจจะสร้างความสับสนให้กับเจ้าของได้มันก็จะมีอย่างพวกอาการพวกเป็นลมหรือว่าพวก โรคนอนหลับผิดปกติ narcolepsy cataplexy หรือว่าจริงๆพวกกลุ่มอาการอย่าง vestibular เนี่ยในช่วงแรกแรกเริ่มที่เป็นเนี่ยก็อาจจะโชว์อาการเหมือนแบบคล้ายๆชักเจ้าของอาจจะสร้างความสับสนหรือว่าพวกกลุ่มอาการ การสั่นหรือว่า shaking ผิดปกติเพราะฉะนั้นอาการอาการที่เป็นเนี่ยก็คือเป็นจุดสำคัญที่เราจะต้องซักให้ละเอียดว่าเป็นยังไงบ้างตอนที่มีอาการอะไรอย่างเงี้ยค่ะนอกจากนั้นก็ซักไปถึงพวก ระยะเวลาที่เริ่มแสดงอาการว่าเริ่มแสดงตั้งแต่เมื่อไหร่ความถี่มากน้อยขนาดไหนนะคะเพื่อดู onset progressive ดูการพัฒนาไปของโรคระยะเวลาเป็นยังไงบ้างยาวนานแค่ไหน ก่อนหรือหลังชักมีอาการนำหรือมีความผิดปกติอะไรให้เราเห็นไหม แล้วก็ซักไปจนถึงพวกปัจจัยกระตุ้นต่างๆว่ามีอะไรสามารถโน้มนำให้ตัวเนี้ยเป็นได้ไหม เช่นตัวเนี้ยทำไมชอบเป็นหลังกินข้าวแล้วเป็นทุกทีเลย หรืออะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นซักไปจนถึงเรื่องพฤติกรรมว่าตั้งแต่เริ่มเป็นมาอย่างเงี้ยมีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างไหม หรือถ้าในบางรายเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มาหาเราเป็นคนแรก เขาอาจจะผ่านการรักษามาก่อน ก็ซักไปจนถึงว่าก่อนหน้านี้เคยได้รับยาหรือว่าเคยได้รับการรักษายังไงมาบ้างเนี่ยค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของการซักประวัติเนาะ
คุณหมอครับ เมื่อสักครู่นี้ที่คุณหมอบอกว่ามีอาการที่ที่สัตว์จะแสดงออกอะครับ อยากให้คุณหมอช่วยเน้นสักนิดหนึ่งว่าอาการเด่นๆที่เราสามารถอ่าให้เป็น keyword ให้กับเจ้าของในการซักประวัติได้อะครับ มีอะไรบ้างครับคุณหมอ
อ๋อ โอเคได้เลย ก็ ในส่วนของอาการที่แบบเด่นๆที่ดูแล้วว่าเข้าเขาว่าน่าจะเป็นอาการชักเนาะ จริงๆอาการชักถ้าแบบเอาลึกลงไปอีกอะค่ะ มันจะมีอาการได้หลายรูปแบบนะคะ มีตั้งแต่เอาง่ายๆก็คือชักแบบเฉพาะที่ กับชักทั้งตัวเนาะ ถ้าชักทั้งตัวอันเนี้ยจะดูง่ายหน่อย เพราะว่ามันก็จะเป็นทั้งตัวให้เราเห็น อาจจะเป็นลักษณะในชักแบบโทนิก คือมีอาการเหยียดเกร็งของตัว หรืออาจจะเป็นโคลนิก คือมีการตะกุยตะกายขาปัดป่ายไปมา หรือบางตัวเป็นสลับกันโทนิกโคลนิกก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือจะดูได้ง่ายหน่อยในอาการทั้งตัว แล้วก็โดยมากถ้าเกิดว่าเป็นชักทั้งตัวเนี่ย จะพบในเรื่องของอาจจะมีการ เสียการรับรู้คือเรียกแล้วไม่ไม่รับรู้นะตอนนั้นร่วมกับอาจจะมีพวกภาวะ urinary หรือว่า fecal incontinence คือมีการควบคุมการขับถ่ายไม่ได้มีอึราดฉี่ราดร่วมด้วยนะเวลาที่เป็น อันนี้ก็จะเป็นคีย์สำคัญที่ช่วยบอกให้เราพอจะรู้ได้ว่าเออน่าจะเป็นชักแล้วสำหรับอาการชักแบบทั้งตัวนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นพวกอาการชักเฉพาะที่อันนี้อาจจะดูยากหน่อย แต่ว่าก็คือ keyword หลักๆสำคัญก็คือมันก็จะมีอาการกระตุกของกล้ามเนื้อ ซึ่งอาจจะเป็นบริเวณในบริเวณหนึ่งของร่างกาย เช่นขาบางส่วน แขนบางส่วน ใบหน้าหู โดย character ของเขาจริงๆเนี่ยมันจะมีลักษณะอาการกระตุกที่เป็นแบบเป็น rhythm ที่เป็นชัดเจนนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นอยู่นานแล้วก็หายไปประมาณนั้น อันนี้ก็คือสิ่ง character ที่เราอาจจะต้องถามหาเวลาที่ถ้าเกิดเจ้าของเล่าให้เราฟังว่าอาการเป็นแบบนี้แบบนี้ประมาณนี้ค่ะ
หลังจากที่เราซักประวัติแล้วอะครับ เราจะมาสู่ขั้นตอนการตรวจ การตรวจเนี่ยเราควรที่จะเน้นการตรวจในส่วนไหนบ้างครับ แล้วก็ถ้าเกิดสัตว์เป็น Epilepsy จริงๆเนี่ยจะให้ผลการตรวจยังไงบ้างครับคุณหมอ
โอเค ก็มาในเรื่องของการตรวจนะคะ ก็หลักๆเนี่ยจะมีการตรวจที่เราจะต้องทำก็คือหนึ่งตรวจร่างกายทั่วไป อันนี้พื้นฐานเนาะ สองก็คือทำการตรวจทางระบบประสาทนะคะ ตรวจทางระบบประสาทเนี่ยเราก็จะดูพวก reflex หรือว่าการตอบสนองต่างๆของสัตว์ว่ามีความผิดปกติอะไรไหม ทีนี้ในส่วนของการตรวจระบบประสาทเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองส่วนง่ายๆ ก็คือเป็น อ่า hands on กับ hands off hands off ก็คือเป็นการ observation ซึ่งเราก็จะดูสังเกตดูแบบลักษณะท่าทาง การตอบสนองกับสิ่งแวดล้อม การเดิน posture การเคลื่อนไหวต่างๆ ว่ามีความผิดปกติอะไรไหมนะคะ ร่วมกับ hands on ก็คือตรวจ reflex ก็คือเช็ค reflex พวก cranial nerve ต่างๆ ว่ามี deficit อะไรหรือเปล่า ซึ่งเอาจริงๆ ถ้าเกิดว่าในรายที่เป็น epilepsy อะค่ะ มันจะต้องถูกแยกลงไปอีกว่าเป็น primary epilepsy หรือว่าเป็น secondary นะคะ ถ้าเป็นกลุ่ม primary epilepsy กลุ่มนี้ก็คือเป็นโรคที่เกิดจากฟังก์ชัน คือการสื่อสารของกระแสประสาทในสมองผิดปกติ กลุ่มนี้โดยมากเวลาตรวจ neuro exam มักจะไม่เจอความผิดปกตินะคะ แต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มที่เป็น secondary หมายถึงว่าเขาอาจจะมีรอยโรคอะไรอยู่ในสมอง เช่นมีโครงสร้างสมองส่วนใดส่วนหนึ่งที่ผิดปกติไป ก็จะโชว์ออกมาให้เราเห็นว่ามันจะมี neuro exam ที่ตรวจแล้วมันจะเจอความ deficit เกิดขึ้นค่ะ ก็พอจะบอกได้ว่าอ่าเป็นแนวโน้มน่าจะเป็น secondary นะ หรืออะไรอย่างนี้ค่ะ ประมาณนั้น
ครับแล้วนอกจากนี้เราจะมีวิธีการตรวจอื่นๆที่สามารถช่วยได้ไหมครับคุณหมออย่างเช่นพวกการตรวจบัตรเค็มนี้ช่วยไหมครับ
โอเค ก็คือนอกจากตรวจตรวจระบบประสาทแล้วเนาะ ก็มาถึงมันจะมีการ test อีกหลายอย่างที่เราจะต้องทำ การตรวจเลือดเนี่ยก็สามารถช่วยได้ในบางสาเหตุของอาการ seizure นะคะ ก็คือเบื้องต้นจะมีการตรวจเลือดแบบตรวจทั่วไปเนาะ เหมือนที่เราตรวจกัน อาจจะตรวจดูความสมบูรณ์ของเม็ดเลือด ซี บี ซี หรือว่าตรวจพวกดูพวกค่าทางเคมีในเลือดต่างๆ เพราะมันก็จะมีโรคบางอย่างที่สามารถสามารถทำให้มีอาการชักเกิดขึ้นได้นะคะ อย่างเช่นพวกกลุ่มโรคตับหรือว่าโรคไตที่อาจจะทำให้มีของเสียอย่างกลุ่มพวกแอมโมเนียที่มันขึ้นสูง หรือว่าพวกยูเรียที่มันสูง หรือว่าอาจจะเป็นการตรวจเจอพวกภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ หรือว่าพวกแคลเซียมที่ผิดปกติพวกนี้ค่ะ ก็จะโน้มนำให้มีอาการเกิดขึ้นได้ การตรวจเลือดก็จะสามารถช่วยให้เราให้เรา วินิจฉัยสาเหตุของอาการตรงนี้ได้ค่ะ
แล้วถ้าเกิดเราตรวจแล้วแล้วเราสงสัยว่าสัตว์ป่วยของเราอะครับคุณหมอป่วยเป็น Epilepsy จริงๆเราควรที่จะเริ่มทำการรักษาเมื่อไหร่ครับหรือว่าควรจะเริ่มได้ทันทีเลย
อ๋อ สมมุติว่าถ้าเราตรวจเลือดแล้วเนาะ แล้วแบบมันดูไม่มีอะไรละ เราก็ค่อนข้างจะให้น้ำหนักไปว่าน่าจะเป็น epilepsy ละ จากการที่เราตรวจร่างกายซักประวัติต่างๆมา จริงๆก่อนที่จะไปถึงการรักษาให้ยาเนี่ย imaging ก็เป็นอีกช้อยหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจที่ให้เราทำเพื่อเป็น imaging ก็คือเป็นการทำพวกสแกนสมองเพื่อ rule out เพื่อเคลียร์ให้เคลียร์เลยว่าไม่มีรอยโรคอื่นๆในสมอง หรือว่าถ้าเป็นกลุ่ม epilepsy ที่เป็น secondary เราก็จะได้รู้ค่ะ แต่ทีเนี้ยถ้าถามว่าเป็นแล้วเมื่อไหร่ จะต้องรักษาเนาะ คืออันเนี้ยการรักษาค่ะ มันก็จะมีเราจะอ้างอิงตาม มันจะมีเป็น consensus เหมือนเป็นข้อตกลง ข้อตกลงกลางเพื่อให้ทุกคนรักษาไปในแนวทางเดียวกันนะคะ จะมีอยู่ประมาณสี่ข้อที่จะต้องพิจารณาใช้พิจารณาว่าควรจะกินยาได้แล้วข้อหนึ่งก็คือมีอาการชักนะคะ มากกว่าหนึ่งครั้งภายในระยะเวลาหกเดือน ข้อที่สองก็คือสัตว์ตัวนั้นชักครั้งแรกก็ได้ แต่ว่าชักปุ๊บเกิดเป็นสภาวะ status epilepsy หรือว่าชักต่อเนื่องแบบไม่หยุด หรือชักเป็นคลัสเตอร์ก็ได้นะคะ ก็คือมีชักแบบเป็นชุดๆหลายๆครั้งถี่ๆกัน ก็คืออันนี้ควรเริ่มแล้ว กับอีกอันนึงชักครั้งเดียวก็ได้ครั้งแรกในชีวิต แต่มี phase ของ post ictus หรือว่าอาการหลังชักที่มันชัดเจน แล้วก็รุนแรง แล้วก็ยาว หรือว่าอาจจะ post ictus ที่ยาวนานมากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะหรืออีกอันนึงก็คือมีอาการชักที่ pattern เปลี่ยนไปจากเดิม เช่นเดิมตัวนี้อาจจะเคยชักแบบปีนึงแล้วก็หายไป ก็อาจจะยังไม่ต้องกินยา แต่มาวันนี้ชักแต่แบบแรงกว่าที่เคยเป็นทุกๆครั้งเลย ก็ควรจะเริ่มกินยาแล้วค่ะ มีอยู่สี่ข้อประมาณนี้ค่ะ
คุณหมอครับแล้วเป้าหมายในการรักษาเนี่ยครับคุณหมอเราสามารถที่จะรักษาให้สัตว์ป่วยเนี่ยหายโดยสมบูรณ์แบบได้เลยไหมครับหรือว่าจริงๆเป็นแค่การรักษาตามอาการเฉยๆ
ในส่วนของการรักษาใช่ไหมคะ การรักษาของ epilepsy จริงๆเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับสาเหตุด้วยเนาะว่ามันเกิดจากอะไร หมายถึงว่าเป็น primary epilepsy หรือว่าเป็น secondary นะคะ แต่จริงๆโดยมากเลยตามสถิติเนี่ย epilepsy มักจะไม่หายขาด หมายถึงว่าอาจจะต้องมีการกินยาต่อเนื่องยาวนานไปตลอดชีวิตหรืออะไรในลักษณะอย่างนั้น แต่ว่าเป้าหมายของเราเนี่ยก็คือต้องการที่จะให้การรักษาเพื่อที่ balance ระหว่างการควบคุมอาการชักให้ได้กับ การเหมือนกับรักษาคุณภาพชีวิตของตัวสัตว์รวมถึงตัวเจ้าของเองด้วยอะค่ะ เพราะว่าในรายที่เริ่มมีอาการ epilepsy ที่เข้าเกณฑ์ว่าจะต้องกินยาแล้วเนี่ย ถ้าปล่อยทิ้งไว้สุดท้ายอะสัตว์จะเริ่มมีเหมือนกับมีความผิดปกติเกิดขึ้นที่เป็นเอฟเฟกต์จากการที่ผ่านการชักมาบ่อยๆซึ่งเราก็อาจจะต้อง inform เจ้าของก่อนเนาะก่อนที่จะเริ่มทำการรักษาว่าถ้าสตาร์ทแล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นแบบ lifetime commitment นะ มันอาจจะไม่ได้หายขาด จะต้องมีความระเบียบวินัยในเรื่องของการให้ยา แต่ว่าเป้าหมายของเราคือเหมือนกับต้องการรักษาคุณภาพชีวิตของทั้งตัวสัตว์เอง แล้วก็ตัวเจ้าของ โดยยาที่เราให้เข้าไปอะค่ะจุดประสงค์อะเพื่อต้องการที่จะไปลดความถี่ของการชัก หรือว่าลดระยะเวลาให้สั้นลง ลดความรุนแรงจำนวนครั้งให้สั้นลง เพื่อ balance ไม่ให้คุณภาพชีวิตเขาแย่รวมไปถึงบริหารยาให้ผลข้างเคียงของยาที่มันอาจจะเกิดขึ้นน่ะให้น้อยที่สุดค่ะ
แล้วเราจะมีแนวทางในการเลือกยาที่ใช้ในการระงับชักยังไงบ้างครับคุณหมอ
สำหรับแนวทางในการเลือกใช้ยากันชักเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีตายตัวเสมอไปนะคะ เนื่องจากว่ายาทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน เราจะพิจารณาเลือกให้เหมาะกับสภาพ condition ของสัตว์แต่ละตัวมากกว่า โดยอาจจะคำนึงถึงทั้งสภาพร่างกายของสัตว์เอง มีโรคประจำตัวอะไรไหม ความถี่ในการป้อนเพื่อดูว่าเจ้าของจะสามารถทำให้เราตามนั้นได้ไหม กับอีกอันนึงเลยที่ค่อนข้างสำคัญก็คือเรื่องของค่าใช้จ่าย เพราะว่าก็จะต้องเป็นการที่ให้ยาไปตลอดชีวิต ยกตัวอย่างก็คือยายาส่วนมากถ้าเป็นยากันชักอะค่ะ เอฟเฟกต์ที่มักจะเจอหลังการรับประทานยาก็คือจะเกี่ยวกับเรื่องของพวกตับไตหรือว่าตับอ่อนได้ เราก็อาจจะต้อง balance ดูว่า ยาตัวไหนให้ได้ ยาตัวไหนดีกับตับ ยาตัวไหนจะ ไม่ดีกับไตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รวมไปถึงพวก side effect ในเรื่องของพวก sedation ต่างๆ ง่วงซึมแขนขาอ่อนแรง ซึ่งแต่ละตัวก็จะมีความ sensitive หรือว่าการตอบสนองที่ไม่เท่ากัน นอกจากนั้นในเรื่องของ สปีชีส์ของสัตว์ก็เป็นอีกอันนึงที่ต้องคำนึงถึง อย่างเช่น ยาบางชนิดให้ในแมวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นไม่มีไม่มีกฎตายตัวนะ ก็คือเลือกได้ตาม condition ของร่างกาย อาจจะแบบมีคำถามว่า เอ๊ะ ทำไมคนนั้นเลือกอย่างนั้น ทำไมคนนี้เลือกอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมันก็ทุกคนก็เหมือนกับมีเหตุผลในการตัดสินใจแหละว่าทำไมเลือกใช้ยาตัวนี้ประมาณนี้ค่ะ
ก็คือเมื่อสักครู่นี้ที่คุณหมอให้แนวทางในการเลือกใช้ยามาครับ อยากให้คุณหมอช่วยยกตัวอย่างเคสที่คุณหมอเจอ
ค่ะ
แล้วก็คุณหมอใช้แนวทางไหนในการเลือกใช้ยาครับผม
สมมุติว่าเป็นตัวที่เป็นลมชักเนาะ สมมติว่าเป็นแบบในรายที่อายุน้อยๆ สุขภาพร่างกาย แข็งแรงดี ไม่มีโรคพื้นฐานอะไร ก็อาจจะสตาร์ทจากยาพื้นฐานระงับชักของเราที่เป็นรู้จักกันทั่วไปก็คืออาจจะเป็นกลุ่มฟีโนบาร์บิทัลอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ ไม่มีปัญหา แล้วก็สมมติว่ากินยาไปสักระยะหนึ่งดูคงที่ดีก็อาจจะมีการเจาะเลือดวัดระดับยาเป็นระยะ แต่ว่าสมมุติว่าถ้ามีวันไหนที่แบบอยู่ดีๆแล้วน้องเกิดมีอาการชักที่ดูแบบสวิงขึ้นมาเหมือนคุมไม่ได้อะค่ะ แล้วเราดูผลเลือดในส่วนของระดับยาตัวฟีโนบาในเลือดเนี่ยดูเข้าที่ดีแล้ว เราก็อาจจะมีการพิจารณา add on ยาตัวที่สองเข้าไปค่ะ ซึ่งตัวที่สองเนี่ยเอาจริงๆแล้วแต่ condition ของแต่ละตัวนะคะว่าเป็นยังไง ตัวที่สองส่วนมากที่จะนิยม add เข้ามาเนี่ยมันก็จะมีกลุ่มพวกโบรไมด์คือโพแทสเซียมโบรไมด์ก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นพวก levetiracetam นะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือแล้วแต่คุณหมอว่าจะเลือกใช้ตัวไหน คือมันจะมี condition ที่แตกต่างกันในเรื่องของราคาค่าใช้จ่ายที่แตกต่างกัน เรื่องมื้อยาที่กิน อย่างเช่นตัวโพแทสเซียมโบรไมด์เนี่ยให้ง่ายหน่อยสะดวกหน่อยวันละครั้งได้ หรือว่าถ้าบางตัวรุนแรงมากก็สองครั้ง แต่ว่าถ้าอย่างตัว levetiracetam อย่างเงี้ยค่ะ มันจะต้องกินทุกแปดชั่วโมง เพราะฉะนั้นวันละสามครั้ง อันนี้อาจจะต้องดูปัจจัยตรงนี้ด้วยว่าเจ้าของได้ไหมกับสมมติว่าถ้าต้องเริ่มให้ยาตัวที่สองหรือแบบในตัวที่แบบเป็นหมาหนักลาบราดอร์หนักสี่สิบกิโลอย่างเงี้ยให้ levetiracetam อ่ะมันก็จะแบบเป็นจำนวนหลายเม็ดมาก คำนวณออกมาวันนึงอาจจะแบบหลายร้อย เจ้าของไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราอาจจะต้องดูตรงนี้ด้วยประมาณนั้น
แล้วในบางครั้งที่เราให้ยาไปแล้วปรากฏว่าอ่าสัตว์ป่วยเนี่ยไม่ตอบสนองต่อการใช้ยา เราจะมีหลักในการพิจารณาเปลี่ยนยาที่ใช้ยังไงบ้างครับคุณหมอ
สมมุติว่าถ้าให้ยาแล้วดูแบบไม่ตอบสนองเลยใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือ เราวินิจฉัยหาสาเหตุแล้วเนาะ คือเราแก้ที่ primary cause แล้ว แต่ว่าไอ้ตัว seizure ยัง control ไม่ได้ เราก็อาจจะต้องพิจารณาเปลี่ยนกลุ่มยา หรือว่าอาจจะต้องย้อนกลับไปดูด้วยว่าใน ในภาวะร่างกายของเขาตอนนั้นนะคะ มันอาจจะมี condition อะไรเกิดขึ้นมาหรือเปล่า แล้วทำให้ยาที่เราให้เข้าไปอ่ะ มันไม่ออกฤทธิ์ตามที่เราต้องการ อย่างเช่นตับเริ่มมีปัญหาทำงานไม่ค่อยดี ยาตัวนี้ metabolize ไม่ได้ หรือว่ามีพวกภาวะไขมันหรืออะไรในเลือดสูงที่ทำให้ยามันไม่สามารถเปลี่ยนไปอยู่ในรูป active form อย่างเงี้ยที่ทำให้ออกฤทธิ์ไม่ได้อะค่ะ คือนอกจากปัจจัยในเรื่องของยาแล้วเราอาจจะต้องดูในเรื่องของตัวสัตว์ด้วยว่าเขามี condition อะไรตรงนี้หรือเปล่าค่ะ
จากที่คุณหมอบอกเมื่อสักครู่นี้ครับก็คือว่าการรักษาการชักเนี่ยจะต้องทำไปตลอดชีวิตใช่ไหมครับดังนั้นเราจะมีข้อไหนที่เราจะต้องคอยติดตามหรือว่ามอนิเตอร์ตลอดการรักษาบ้างครับคุณหมอ
การมอนิเตอร์การรักษาใน long term เนาะ เริ่มเลยสมมติว่าโอเคตัวเนี้ยเราเริ่มให้ยา ให้ยากันชักแล้ว โดยมากเลยอันดับหนึ่งเนี่ยเราก็จะอาจจะให้เหมือนเป็นแบบการบ้านให้เจ้าของไปทำ บางรายก็อาจจะแจกเป็นเหมือนแบบปฏิทิน calendar อะไรเงี้ยไปนะคะ เพื่อให้เจ้าของเริ่มแบบจดบันทึก เพื่อเราจะได้ดูพัฒนาการหลังกินยาเนาะว่าเป็นยังไงแบบความถี่ความห่างมากขึ้นไหม อันนี้ก็จะช่วยมอนิเตอร์อาการชักได้ว่าความรุนแรงลดลงไหม ความถี่ลดลงไหม หรือว่ามี side effect มีอาการแปลกๆอะไรเกิดขึ้นนะคะ สอง นอกจากในเรื่องของมอนิเตอร์ สนใจในเรื่องของการชักแล้วก็สนใจที่ตัวสัตว์ด้วย ก็คือตรวจร่างกายเพื่อดูว่ามี side effect ของยาเกิดขึ้นหรือยังนะคะ เช่นมีง่วงซึมมากเกินไป น้ำหนักตัวขึ้นอย่างรวดเร็วเนื่องจากยาเพิ่มความอยากอาหาร หรือว่าแขนขาอ่อนแรงมากเกินไปอะไรพวกนี้ค่ะนอกจากนั้นก็อาจจะต้องมีการตรวจเลือดมอนิเตอร์เป็นระยะนะคะ หลักๆก็คือจะดูพวกการทำงานของร่างกายโดยรวมเนาะดูตับไตเม็ดเลือดตับอ่อน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือพวกการตรวจวัดระดับยาของเลือด เพื่อดูว่าประสิทธิภาพของยาของเราเนี่ยมันจะยังได้ผลอยู่ไหม แต่ทีเนี้ยในเรื่องของความถี่ความห่างในการตรวจอะค่ะ ก็แล้วแต่ตัวเหมือนกันไม่มีกฎตายตัว ในช่วงแรกที่เริ่มสตาร์ทยา เราอาจจะตรวจถี่หน่อยนะคะ อาจจะทุก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ขึ้นอยู่กับความถี่ในการชักของแต่ละตัวด้วย แต่ว่าถ้าเข้าแบบ stable phase แล้วที่แบบควบคุมอาการได้ดีดูไม่ได้มีอะไรน่า concern ก็อาจจะพิจารณาตรวจเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรวจร่างกายทุก สามถึงหก เดือนได้ค่ะ ประมาณนั้น
จากที่คุณหมอบอกมาเนี่ยการรักษาการชักเนี่ยเราทำตลอดชีวิตใช่ไหมครับดังนั้นสุดท้ายนี้ครับคุณหมออยากให้คุณหมอช่วยฝากสิ่งที่สัตวแพทย์ควรที่จะบอกให้เจ้าของทำความเข้าใจเกี่ยวกับการรักษาอาการชักนี้ด้วยครับ
ก็ภาวะชักเรียกว่าเป็นภาวะที่ถ้าเกิดขึ้นมาแล้วแล้วต้องเริ่มการรักษาแล้วเนี่ยถือว่าเป็นภาวะที่ค่อนข้างซีเรียสแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกับภาวะชักไปได้นะคะ โดยอาศัยการจัดการจากหลายๆส่วนร่วมกัน การใช้ยาจุดประสงค์ก็คือเพื่อป้องกันอาการลดความถี่ความรุนแรงไปได้ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือต้องคุยกับเจ้าของให้รู้เรื่องก่อนว่าแบบเอ่อเพื่อรักษาคุณภาพชีวิตเนาะหรือเพื่อให้น้องแบบมีอาการให้น้อยที่สุด นอกไปจากนั้นเรื่องของการเริ่มการรับประทานยานะคะ การรักษาที่ต้นเหตุเป็นสิ่งสำคัญ ควรจะวินิจฉัยหาสาเหตุของโรคก่อนเริ่มการรักษาในทุกเคส ก็คือหมายถึงว่าในทุกๆตัวที่เป็น Epilepsy หรือว่ามีอาการชักอะค่ะ อาจจะไม่ได้เป็น Epilepsy ทุกตัว หรืออาจจะไม่ได้เป็นโรคเหมือนกันทุกตัว ไม่งั้นต่อไปก็จะเกิดคำถามได้ว่าทำไมตัวนี้รักษาแล้วไม่หายหรือแบบกินยาแล้วยังคุมไม่ได้เลย ก็คือควรจะวินิจฉัยหาสาเหตุให้ได้ก่อน เพื่อที่ในบางรายนอกเหนือจากเรื่องของการให้ยาอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะต้องมีการจัดการอย่างอื่นร่วมด้วย เช่น สมมุติถ้าเกิดว่ามีความผิดปกติในสมอง อาจจะต้องมีการผ่าตัดหรืออะไรอย่างนี้ ประมาณนั้นค่ะ ในเรื่องของถ้าเริ่มกินยาแล้ว การให้ยาอันเนี้ยสำคัญคือเจ้าของจะต้องให้ให้ตรงเวลาให้ได้ เพื่อให้ประสิทธิภาพของยาคงเส้นคงวาในร่างกายเนาะ แล้วก็ educate อีกเรื่องนึงก็คือยากันชักไม่สัมพันธ์กับมื้ออาหารได้ ไม่มีปัญหาอะไร ไม่กินอาหารก็กินยาได้นะคะ แล้วก็เจ้าของไม่ควรหยุดยาเอง เมื่อบางตัวอาจจะแบบรู้สึกว่ากินแล้วไม่มีอาการมาหลายเดือนแล้ว ลองหยุดดีกว่า ก็ไม่ควรทำ เพราะว่าในการที่หยุดยากันชักโดยปุบปับทันทีอะค่ะ มักจะให้เกิดผลตามมาก็คือ มักจะมีอาการชักครั้งใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วก็ครั้งใหม่ๆมักจะรุนแรง แล้วก็คุมยากกว่าเดิมนะคะ ยาแล้วก็อธิบายให้เจ้าของได้เข้าใจถึงในเรื่องของยาว่ายาแต่ละชนิดมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน ยาบางตัวอาจจะเหมาะกับตัวนี้ แต่ว่าอาจจะไม่เหมาะกับเคสของเรา การเลือกใช้เนี่ยก็คือจะขึ้นอยู่กับหมอพิจารณาเลือกให้ว่าเหมาะสมกับสภาพร่างกายหรือว่า condition ของสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวยังไง แล้วก็จะต้องมีการตรวจเลือด มอนิเตอร์ร่างกายเป็นระยะค่ะแล้วก็นอกจากนั้นสิ่งที่จะต้อง educate เจ้าของให้เข้าใจก็คือโดยมากก็อาจจะเจอได้ว่ามีบ้างที่มีอาการชักเกิดขึ้นที่บ้านเนาะเวลาถึงแม้ว่าจะกินยาแล้วก็ตามนะคะก็จะต้องแนะนำในเรื่องของการจัดการที่ต้องทำที่บ้านอย่างแรกเลยก็คือถ้าสัตว์มีอาการชักเกิดขึ้นพยายามไม่ต้องง้างปากหรือเอาอะไรใส่ไปในปากเพราะว่าอาจจะมีการอุดตันเข้าไปในหลอดลมหรือว่าสำลักได้นะคะหรือไม่ต้องพยายามป้อนบางคนแบบกลัวว่าน้ำตาลในเลือดจะต่ำหรือเปล่าป้อนน้ำตาลก็คือไม่ต้องเพราะว่าในช่วงนั้นคือเขาจะไม่กลืนหรืออะไรทั้งนั้นก็คืออาจจะมีการอุดตันลงไปในหลอดลมหรือสำลักได้นะคะและก็โดยมากเนี่ยหมอที่ที่รักษาค่ะเขาก็จะให้ยาที่เป็นส่วนก้นเอาไว้เผื่อสำหรับฉุกเฉินอยู่แล้วในกรณีที่แบบมีอาการชักเกิดขึ้นที่บ้านก็คือให้เจ้าของเนี่ยใช้ยาตัวนี้เมื่อสัตว์มีอาการชักเกิดขึ้นนะคะจดบันทึกอาการทุกครั้งเมื่อมี เมื่อมีอาการหรือว่าบางคนถ่ายคลิปทันก็ถ่ายมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และถ้ามีอาการชักแบบนี้เกิดขึ้นที่บ้านแล้วครั้งไหนก็ตามที่มันดูรุนแรงยาวนานกว่าปกติ หรือว่ามี post ictus นานกว่าปกติ หรือในหนึ่งวันมีอาการชักมากกว่าสามครั้งขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ให้รีบมาพบหมอทันทีเพื่อที่อาจจะต้องมีการปรับยาหรือว่าอะไรอย่างอื่นเพิ่มเติมค่ะ ประมาณนี้
สุดท้ายนี้ครับคุณหมออยากให้คุณหมอฝากถึงสัตวแพทย์ทุกท่านที่อาจจะกำลังวางแผนหรือว่ากำลังดีลอยู่กับการรักษาอาการชักหรือว่า Epilepsy นะครับคุณหมอสิ่งที่สัตวแพทย์ควรที่จะ keep in mind ในการรักษาโรคนี้คืออะไรบ้างครับคุณหมอ
สิ่งที่จะ keep in mind ในการรักษาโรคนี้เนาะก็คือจริงๆเลยอะค่ะ อยากให้ ให้เรียกว่า ก่อนที่จะเริ่มทำการรักษาทุกครั้งเนี่ย ให้วินิจฉัยหาสาเหตุที่แท้จริงให้ได้ก่อนว่าสาเหตุที่แท้จริงคืออะไร เพื่อที่เราจะได้โฟกัสไปที่การรักษาให้ตรงจุดอะค่ะว่า ว่ามันคืออะไรกันแน่ เพราะว่าแต่ละแต่ละ condition มันจะมีการรักษา การรักษาที่แตกต่างกันค่ะ แล้วก็เออถ้าเป็นในเรื่องของ การเริ่มรักษา epilepsy แบบเริ่มสตาร์ทให้ยาแล้ว ก็คือให้มอนิเตอร์ดูเรื่องของพวก side effect แล้วก็ condition ต่างๆ ของตัวสัตว์อะค่ะที่มันเกิดขึ้นด้วย และถ้าสุดท้ายแล้วควบคุมไม่ได้เลยจริงๆ มันอาจจะต้องมีการใช้เหมือนกับบางรายอะเนาะ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้พูดถึงเอาไว้ ก็คือบางรายที่แบบมีภาวะดื้อชักดื้อยาอาจจะต้องพิจารณาในเรื่องของการรักษา อาจจะมีทางเลือกหรืออะไรเงี้ยเพิ่มเติมด้วยที่เพื่อช่วยในการรักษาได้อย่างเช่น การจัดการในเรื่องของอาหารบางอย่างนะคะ หรือว่ามันจะมีพวกการใช้การฝังเข็มบางอย่างที่จะช่วยตรงนี้ได้ ก็คือเราอาจจะสามารถใช้การ mix จากหลายๆส่วนนะคะ เข้ามาช่วยกันเพื่อรักษาภาวะตรงนี้ได้ค่ะ
เรียกได้ว่าวันนี้เราได้ความรู้ที่ครอบคลุมเกี่ยวกับอาการชักแล้วก็ Epilepsy มาเลยนะครับคุณหมอต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
ครับสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอทุกท่านสำหรับการติดตามรับฟังสำหรับใครที่ฟังผ่าน Facebook Live ก็อย่าลืมกด See First ในเพจให้ด้วยนะครับและถ้าใครที่ชมผ่าน YouTube ก็ฝากกด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ นอกจากนี้ท่านยังสามารถรับฟังพวกเราได้ผ่านทาง Spotify และ Apple Podcast เพียงค้นหาคำว่า VPN podcast แล้วกดติดตามกันได้เลยครับ ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นนี้ หรือมีเรื่องไหนที่อยากให้เรานำมาพูดคุยกันในครั้งต่อไป ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ วันนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
This is V P N Podcast, the sound that the veterinarian should listen.